ไม่เป็นไรเนาะ ครับ อ่ะครับ เออ เขาบอกว่าเออไม่ต้องไหว้หรอกครับ แก่แล้วเขาจะบาปนะนะครับ นะครับ อันนี้นะครับเป็นนะครับ เป็นบุญเป็นกุศลที่เรามีโอกาสได้มาเจอกันนะครับ เป็นบุญเป็นกุศลที่นะครับ เอามาแจกนะครับ เอาให้พอนะ แจกให้พอเดี๋ยว เดี๋ยวไม่พอแจกแล้วแถวอยู่อีกยาวนะครับ ใครได้แล้วยังไม่ต้องเข้ามาอีกนะครับ เดี๋ยวค่อยจะประชาสัมพันธ์เดี๋ยวเดี๋ยววนมารอบสองแล้วไม่ได้นะ
วันนี้ได้ทุกคนนะพ่อเนาะ
ได้ทุกคนได้ทุกคนนะครับได้ทุกคนหลายคนมาช่วยกันหลายวันแล้วนะครับ
ได้ทุกคนครับวันนี้ได้ทุกคนนะครับ
เป็นนะครับ ถือว่าเป็นบุญเป็นกุศลนะครับ ช่วยกัน
น้ำปลาร้านี่ใครเป็นคนให้ความเป็นเคราะห์ให้มานะครับพ่อน้ำปลาร้า
คุณน้อยลี
ครับ แล้วก็ปลากระป๋องของคุณแม่อมพรเนาะครับ
ครับ จากจากอเมริกา ใช่ไหมเกือบญี่ปุ่นแล้วนะครับนะครับอ้าวอ้าวมาจากไหนเด็กคนนี้เนี่ยเอ้ยเขินเออ
มาทั้งครอบครัวเลยนะเราเนี่ย
มาทั้งครอบครัวเลยเหรอ
ครับ
ดีนะปู่ไม่มาด้วย
ก็ขอขอบคุณคุณแม่อภรนะ
นะ
ไม่เอาไม่เอา
ครับ
ฮะ
ไม่เอาไม่เอา
น้ำพริก
ปู่ก็
ไม่เอาไม่เอา
เอาแม่
มา
มันหวานไม่ชอบ
ของลูกยังไม่ได้ อ๋อขอบคุณครับ ขอบคุณนะ
เอาค่อยๆนะนะครับ แม่แจกลูกรับนะครับ ตอนนี้นะ
น้ำน้ำพริกมันไม่เผ็ดเหมือนแจ่วไม่
เอาเอา แม่แจกลูกรับครับผมไพลินไพลินอ่ะไพลินขอขอก่อนไพลินก่อนอ่ะเออไปเอายาอีกยาอีกเออนะครับ ยังเหลืออีกยาวยังเหลืออีกเยอะอยู่นะครับ ถึงครบทุกคนนะครบทุกคนนะครับ
ขอโทษนะคะ ใครถึงก่อนได้นะ ถ้าช้าก็หมดก็ขอโทษด้วยนะ เพราะว่าอยากจะซื้อมากกว่านี้แต่มันแพงมาก
อืม
แพงจริงๆเฉพาะกระป๋องหนึ่งหมื่นหนึ่งหนึ่งหมื่นบาทเลย
ครับ โอ
นะมันแพงแบ่งกัน้ทานนะแบ่งกันทาน
แต่เชื่อว่าต้องได้ทุกคนแม่วันนี้เนาะพอเรา
ได้ทุก
ก็
เหลืออีกเยอะอยู่
คนครับได้ทุกคนเพราะคนเหลืออีกหน่อยเดียว
สองร้อยกว่าโอ้ยเยอะ ครับได้ได้ไม่ได้ทุกคนครับสองร้อยกว่า
ก็ก็ไปซื้อของแพงเอามาแจกมันก็มันก็แพงอันนี้
ครับ ครับ อยากให้ชาวบ้าน
เราแจกเราก็แจกดีๆอ่ะนะ ไม่ใช่ว่ามาแจกนั่นมันนิดๆหน่อยๆมันก็เรียกว่าอร่อย ให้เขาคิดถึงเราไง
อ่าเนี่ย
ครับ
ขอบคุณคุณแม่มากๆครับ
มาเที่ยวหน้านะครับ ถ้าถูกหวยอยากให้แจกเงินนะ
เออเล่นแจกสเต็กทูน่าเลย เออ
เอาอย่าไปทำแกงนะเสียดายนะผัดไข่ไข่หรือว่า
มันเป็นสเต็ก
อันนี้ก็ได้เลย
สเต็กทูน่าเออส
อันนี้เป็นน้ำพริกเลย
สเต็กทูน่า
โอ้สเต็กทูน่า
อ่า ครับ
โอ้รอไว้ผมกินสักกระป๋องนะ ผมไม่เคยกินนะครับ
เอาให้อนุวัฒน์ด้วย
ครับสักกระป๋องนะครับยัง เออ
คนลูกเกือบตายไม่ได้
ได้ทุกคนครับได้ทุกคน
ได้ทุกคน
ครับได้ทุกคนครับ
เออ
ไม่เป็นไรได้ตังค์เอาเดี๋ยวให้เอาเป็นตังค์ไปก็ได้
โอ
อันนี้ของพ่อพ่ออนุวัฒน์นะครับ
้ ครับ สาธุ
สาธุ
นะครับ ค่อยๆไปค่อยๆไปใจเย็นๆนะครับ
เหลืออีกเยอะครับ น่าจะได้ทุกคน
เอาเหลืออีกเยอะนะเหลืออีกเยอะนะครับแจกพอดีพอดีนะครับ
ครับได้ทุกคนครับได้ทุกคน ได้ทุกคนครับ
จะได้ทั่วถึงกันนะครับน้ำปลาร้าเหลืออีกเยอะนะครับ
ครับ
อ่ะ
อ่าใครยังไม่ได้นะครับยังมาต่อแถวได้นะครับ
อ๋อครับครับอ่ะนะครับ สาธุครับนะครับ ท่านเป็นผู้ใหญ่แล้วก็ไม่ต้องยกมือไหว้นะครับ ครับ เดี๋ยวลูกหลานจะบาปไม่ใช่อะไรนะครับ ถ้าเด็กอย่างเงี้ยยกมือไหว้ได้นะนะครับ สาธุอย่างเงี้ยนะครับโอ้นะครับ อันนั้นเป็นกับแก้มได้นะน่ะโอ้น่ารักเจียวนะครับอ่ะนะครับ อันนี้นะครับได้บุญได้ความสุขนะได้ทั้งบุญได้ทั้งความสุขนะครับ ของอร่อยอร่อยนะครับ ครับนะครับ
อ่าได้ทุกคนนะครับยังท่านใดยังไม่ได้ครับมาต่อแถวได้นะครับท่านใดยังไม่ได้มาต่อแถวได้นะครับ
เอาผู้ผู้ใหญ่แล้วไม่ต้องไหว้ก็ได้นะครับ เดี๋ยวป้าเขาจะไหว้นะครับ มันจะบาปลูกหลานนะครับอืม
ไม่เป็นไรครับด้วยเป็น
ครับขอบคุณครับ
ธรรมเนียมของอีสานเรารับของต้องไหว้พ่อเนาะครับไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
ครับครับ โอ้สาธุครับ
ไหว้เพื่อให้ป้าแตนมีอายุ
ครับ ขอให้มีอายุมั่นขวัญยืนนะครับครับอ่ะนะครับอ่ะนะครับเอานะครับ
อายุยืนขึ้นครับใช่ครับใช่ใช่ เอาท่านใดยังไม่ได้มารับได้ให้มันเหลือเราจะเก็บไว้ที่วัดนะครับ
ที่เหลือเก็บไว้ที่วัดใช่ไหม
ครับที่เหลือจะเก็บไว้ที่วัด
โน่นนะนะผู้
ท่านผู้ช่วยได้ยังครับท่านผู้ช่วยอ๋อท่านผู้ช่วยยังไม่ได้
ผู้ช่วยไม่ได้
ครับ
เออครับเหลือเหลือไว้ที่วัดนะครับ
ครับ
ส่วนจะจัดการยังไงแล้วแต่
ท่านผู้ใหญ่นะพ่อเนาะ
ครับทางผู้ใหญ่นะ
ท่านผู้ใหญ่ทั้งสอง
ผู้ใหญ่สองหมู่ช่วยกันนะครับ
ครับ
ตัดสินใจเอาเองเลย
ครับ
นะครับไว้วัดนี่แหละนะครับ นะครับขอบคุณนะครับ
เหลือ เหลือเหลือน้ำกับปลาร้าใช่ไหมน้ำเออน้ำแล้วก็ปลาร้า
อ่า น้ำน้ำเอาไว้ที่นี่ครับ ครับ น้ำไม่แจก เอาไว้เอาไว้ญาติโยมมา
เหลือเหลือน้ำกับปลาร้าไง
นะครับ
เออ มีน้ำกับปลาร้า
ครับต้องทำอยู่ต้องกินอยู่
น้ำปลาร้าก็ไม่น้ำปลาร้านะพี่เนาะโอ้โหสุดยอดเลยมุกพี่
นะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับพุทธศาสนิกชนนะครับ
รับกันยากจริงๆเลย
ชาวบ้านจำปาดงนะครับ และชาวบ้านใกล้เคียงนะครับ จริงๆยอดเนี่ยที่ประกาศไปไม่ใช่นะ ยอดเปลี่ยนนะครับหวยเคลื่อนแล้วล่ะ
เอ้ยท้ายท้ายเปลี่ยนเปล่าท้ายไม่เปลี่ยน
ไอ้ไม่เปลี่ยนห้าหกเหมือนเดิมพ่อ
เออ
เอายอดเท่าไหร่ครับประกาศยอดอีกทีนึงอย่าเพิ่งไปนะประกาศยอดให้ทราบโดยทั่วกัน
เออท้ายไม่เปลี่ยนนะ
สองแสนแปดพัน
สองแสนเก้าพันสามร้อยห้าสิบหก
เก้าพัน ครับ เจ็ด
เจ็ด
เจ็ดร้อย
ร้อยห้า
ร้อยห้าสิบหก
ห้าสิบหก
สิบหกส
สองแสน
เจ็ด
าธ
เก้าพันเจ็ดร้อยุห้าสิบหก
ห้าหก เจ็ดร้อยห้าสิบหก
ห้าสิบหกเก้าพันเจ็ดร้อยแล้วอ่ะ
อ่า
อ่ะนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเที่ยวหน้ามาต่อยอดใหม่นะ เที่ยวหน้าเอาสามแสนเที่ยวนี้คือตั้งเป้าไว้น้อยหน่อยนึง
ครับ
ตั้งเป้าแค่สองแสนก็เลยได้แค่นี้ เที่ยวหน้าตั้งเป้าสามแสน
เจ้าหน้าค่อยว่ากันใหม่ ครับพ่อ
ก็จะได้สี่แสนนะ
ประมาณนั้นครับประมาณนั้นเนาะจากที่จากที่โรงเรียนผมตั้งไว้แค่สองแสนห้าได้ทะลุสี่แสนวันนั้นเนาะพ่อเนาะ
จะได้พอ อ่าครับนั่นครับ
ครับ
นะครับ ก็อนุโมทนาสาธุนะครับ นะครับเดี๋ยวแบ่งไปวัด
ก็แล้วแต่ท่านผู้ใหญ่จะพิจารณาตามเหตุเหตุตามสมควรนะพ่อเนาะ
อ่ะ นะครับ
ครับ
ครับครับครับ วัด
ไปเลยไปเลยครับ
วัดดอนสวรรค์ วัดศรีสำราญ วัดป่าช้านะครับพระป่าช้าฉันองค์เดียวขวดเดียวก็พอ
พ่อก็พูดท่านก็ฉันทุกวันอยู่
เออ
ครับ ไม่ใช่ฉันวันเดียวก็จะไม่ฉันเลยเนาะ
นะครับ ต่อไปเนาะมาทำบุญก็มาข้างในเนาะนะครับญาติโยมแต่ว่ายังไม่เสร็จเนาะให้ปูกระเบื้องเสร็จก่อนนะครับ ถ้าปูกระเบื้องเสร็จก็มาใส่บาตรข้างในตอนเช้าไปบิณฑบาตเสร็จ ท่านก็เข้ามาข้างในแล้วนะครับ ท่านก็จะฉันยาตอนเช้า กินยาเขาว่าผมพูดผิดเขาไม่ให้ว่าฉันยานั่นนะกินเอานะครับ ฉันไม่ได้ น้ำก็คือดื่มน้ำนะครับ
ฉันต้องเป็นเป็นพระทหารเป็นอาหาร
ครับ มันเป็นอาหารครับนะครับ
ครับ
กินยาให้เป็นอาหาร อย่ากินอาหาร เอ้ย กินอาหารให้เป็นยา อย่ากินยาเป็นอาหารเขาจะบอกงี้นะครับ
อ่ะพี่จะแตกตังค์อีกแล้วเหรอ
ไม่
อ๋อ
โอ้ขอบคุณครับ
ยืมเงินผู้ใหญ่มาเท่าไหร่เหรอครับ ผมก็ลืมไปแล้วล่ะครับ ยืมมาเท่าไหร่